เออโอเลี้ยงจะไปอยู่บางสะเลแล
โอเลี้ยงจะไปอ้ยู่บางเสร่แล้ว
ว เออ
อืมจะไปอยู่บางเสร่นะนะลูกเนาะ
โอเคนะลูกนะ เดี๋ยวไปโอ้มันรู้มันเศร้าเลยเลยตอนนี้
โอ้
เออเศร้าเลยอ่ะ
นะ
ไปเป็นเด็กดีนะคะ
เด็กดีนะลูกนะ
นะ
นะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ
เขาเห็นแม่แล้วเขาชอบเลย
อืม
อืม
เห็นแม่ไปปุ๊บเขาบอกแม่
อ่า อ่า
มีลูกไหมบอกมี
อืม
ขอขอได้ไหมขอได้ไหม
อืม
ตัวนี้เลี้ยงง่าย
เขาเป็นหมอที่
เออ อ๋อ
อนามัย
อ๋อเออดีแล้วล่ะค่ะ เลี้ยงช่วยกัน
<laughs> เลี้ยงช่วยกัน โอเคจ้า
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยบ๊ายบาย
ย
คิดถึงนะ
<laughs> เป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายๆกินง่ายๆจ้า
เดี๋ยวท่านเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ เขาเขามีเฟซเขาอยู่
อ๋อโอเค
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ
ไปอยู่บ้านนอก
มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ
อย่างน้อย
หลังเลิกงานนะคะ ก็เศร้าแหน่จักหน่อยค่ะทุกคนมื้อนี้ <laughs> พอดีเอ่อ
ไปไหนเนี่ยกับแก่เลย
มีคนมารับไปเลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้คือไปจริงแล้วค่ะนี่
กับแก่เลย
ตอนแรกคิดว่า อ่า มีคนไปรับมาแล้วนะคะเนาะ
เป็นผู้หญิงนอนดีๆนอนดีๆ
แต่ตอนนี้ ของจริงค่ะทุกคนนะคะ โอเลี้ยงนะคะ โอเลี้ยงเนาะ หรือว่าซึมเศร้าน่ะค่ะ มีผู้ใจดีนะคะ มารับไปเลี้ยงแล้วค่ะทุกคน
อะไรน้อยเป็นสาว
เพิ่นมารับฮอดบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ อ่า ลำไยก็ทำงานแล้วก็เลิกงานนะคะ มาฮอดเรือนแต่ว่ามื้อนี้อ้ายเพิ่นหยุดเนาะค่ะเนาะ
มันเห็นไหม
เพิ่นก็เลยเกลี่ยข้าวหมาแล้วค่ะ เรียบร้อย เฮ็ดแนวกินอิหยังท่าลำไยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นสาวแล้วหน้าเป็นสาว
ก็พอดีมาฮอดเรือนพอดีเพิ่นก็มาถามเลยอะน่ะค่ะ
นี่ไปอยู่บ้านอื่นนะ
<chuckles> เพิ่น
มีใครมาเอา
ก็เลยเอาไปมื้อนี้เลยนะคะ เพิ่งเอาไปเมื่อกี้นี้เนาะค่ะเนาะ
ลาเต้ลาเต้ลูก
อืม ก็เลยเหลืออยู่สามตัวแล้วค่ะทีนี้ตอนนี้
มานี่เรา ปกติมันจะอิจฉาคนอื่นนะ
อืม อันนี้ก็จะเป็นกะแล่งน้อยนะคะเนาะนี่
ลาเต้มานี่
กะแล่งน้อยก็มีคนทาบทามแล้วค่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มาเอาเนาะค่ะเนาะ
คิดถึงซึมเศร้านะ
อืม
อืม
เบิ่งเพิ่นนอน โอ๊ย สามตัวก็ ก็ซึมเศร้า ตอนแรกก็ซึมเศร้านี่จ้ะนี่
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมซึมเศร้ากันหมดเลย
เดี๋ยวพ่อเพิ่นพยายามหยอก พยายามแบบว่าเฮ็ดให้เพิ่นร่าเริงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นรู้จักความเดะค่ะนี่ รู้จักว่าหมู่สิไปสิหยังเพิ่นก็เป็นเศร้าเศร้าหงอยหงอยดอกมื้อนี้ <chuckles> พ่อเพิ่นก็เศร้าอยู่จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรา อั่น หลายตัวแล้วเราก็บ่มีเวลาให้เพิ่นนำจั่งซี้น่ะค่ะ
หาแม่
ก็แบ่งกันไปเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ
หาแม่ไหม
ให้เขาอยู่หม้องดีดีจั่งซี้น่ะค่ะ อืมเบิ่งพู้นน่ะ ท้องลายทำท่ายนะคะ
หาแม่ไหม
กะแหลงน้อยนะคะ ตอนแรกตั้งชื่อนมชมพูเดะค่ะนี่ แต่ว่า พ่อเพิ่นเอิ้นกะแหลงน้อย
หาแม่ไป
ลำไยก็เลยเอิ้นตามพ่อเพิ่นเนาะ
ตัวตัวหนักมากเลย
กะแหลงน้อยนะคะ คือจั่งซึมเศร้านะที่เพิ่นเอาไปน่ะ ที่จริงอะเพิ่นชื่อไอ้อิหยังเกาะล่ะ โอเลี้ยงนะคะ
ลาเต้
ก็บ่ได้เอิ้นว่าโอเลี้ยงเด้อ เอิ้นว่าซึมเศร้าเนาะค่ะเพิ่นมักนั่งผู้เดียว
ใจเลยวันนี้ สนใจพ่อเลย
นั่งเหม่อมองฟ้าแหงนเบิ่งฟ้าเบิ่งนั่นเบิ่งนี้ผู้เดียวเพิ่นน่ะค่ะ
ขายลาเต้ดีกว่า ไปนอนนะ
อืม ตอนนี้ก็ไปแล้วไป
ไปนอนลูกไปไปไปนอนไป
มี อ่า ผู้ใจดีเนาะค่ะเนาะ มารับไปเลี้ยงแล้วค่ะนี่
กินขนมทั้งวันเลย
นะคะ
ลาเต้ดีกว่าลาเต้
ลำไยก็เลยถ่ายบรรยากาศนะคะ เก็บไว้ท่าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ลาเต้ครับ
ถ่ายบรรยากาศ
สวัสดีครับ
นะคะ <chuckles> อันนี้ลาเต้นะคะ
ครับ ครับ
ที่จะ เอ่อ ลำไยจะเอาไว้ก็จะมีลาเต้นี่ล่ะค่ะตัวหนึ่งเนาะ
เป็นรูปหล่อ
ตัวเดียว
รูปหล่อของพ่อ
นะคะแต่ที่จริงก็อยากเอาไว้อีกตัวหนึ่งเป็นสองตัวเนาะ
หืม นอนดิ
ให้มีแค่สอง ให้มีสองตัวเป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะ
ตัวหนักจังเลยพ่ออุ้มไม่ไหว
อืม ก็ท่าลุ้นนำกันนะจ้ะว่าสิมีคนมาเอาอีกบ่ค่ะ ที่จริงก็สิเอาแค่ลาเต้ไว้ตัวเดียว
หนักมากเลย
นะคะ
อ่ะนอนดิ
อืม ตอนแรกลาเต้เพิ่น เพิ่นมีลายเดะค่ะเป็นลายเป็นจุดจุด
ไม่ร่าเริงเลย
แต่ว่าพอใหญ่ขึ้นมาแล้ว
เป็นไรเพื่อนหาย
ลายเพิ่นเริ่ม เอ่อ บ่ค่อยมีลายแล้วค่ะ ลายจุดน่ะแหม คือจั่งไอ้เป็นด่างเนาะค่ะเนาะ
อ่ะเพื่อนหายแล้ว ไหนดูฟันหน่อย
ตอนนี้ก็เริ่มบ่มีด่างแล้วเพิ่นเหมือนเพิ่นแบบ
ดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อย
อันนี้ออกนะคะ เบิ่งพ่อเพิ่น
เออ ดูฟันหน่อย ฟันเยอะไหมโอ้ฟันเต็มปากเลยอุ
พ่อเพิ่นโอ๊ย รักลูก้เพิ่นคัก
ย น่ากลัว
เพิ่นเป็นคนเลี้ยง คนเฮ็ดอาหารให้นะคะ คนมาให้อาหารเนาะ ก็สิเศร้าแหน่จักหน่อยหนึ่ง นะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังนะคะเนาะ มันก็ต้องมีการจากลากันเป็นธรรมดาค่ะทุกคน อืม
ร้องไห้
อืม
ซึมเศร้ามากเลยวันนี้
นี่ล่ะค่ะ เราเลี้ยงเราก็ผูกพันเนาะค่ะเนาะ
อะไร
เลี้ยงก็ผูกพัน
ก็หนูชอบไปรังแกไงเลย
อืม
หืม
เราก็รักเพิ่นเดะ
ไปรังแก
ตอนแรกลำไยก็บ่ค่อยมักหมาปานใดเดะค่ะ
ชื่ออะไรนะ
แบบ
โอเลี้ยง
ก็ บ่ได้อันนี้ปานใดเนาะ
มันเลยไปแล้ว
แต่พอได้มาเลี้ยง พอได้มาผูกพันพอได้มาเห็นเพิ่นตั้งแต่เกิดเนาะค่ะเนาะ
หนูชอบซนชอบไปรังแกคนอื่น
อันนี้เห็นเพิ่นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนว่าเกิด ตอนคลอด เออ ให้ เห็นตอนเพิ่นกินนม เอานมเอาหยังให้เพิ่นกิน กินข้าว ก็คือลูกนี่ล่ะจ้ะเนาะ อืม ก็คือจั่งลูกเลย แบบคือจั่งเด็กน้อยนี่แหละ เราก็เห็นเพิ่น เราก็
มานี่มา
ผูกพันนำเพิ่นน่ะค่ะ
อะไรน้อยมานี่
ทุกคน
มานี่
อันนี้ลำไยก็บ่ทันได้มีลูกเนาะ <chuckles> อยากได้ลูกอยู่ค่ะ แต่ก็บ่มีลูกเนาะ อืม ก็เลี้ยงหมาไปจ้ะทุกคน เอ้ย เจ้าลาเต้นะ
ดูท้อง
อื้อ เบิ่งพ่อเพิ่น
ท้องใหญ่
พ่อเพิ่นรัก เพิ่นบ่อยากให้ลาเต้เศร้าเนาะค่ะเนาะ
เป็นไรลูก
ตอนแรกหั้นเศร้าหงอยเหงา อือ พยายามแบบ
ไอตัวเหม็น
ให้อยากเล่นนั่นน่ะ ให้ ให้เล่นให้
ไอตัวเหม็น
ให้เพิ่นเล่นนะคะ <chuckles> เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน้าเพิ่น <chuckles> เอ้
มีโป สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
ยผิดจากมื้อวานเดะ มื้อวานนี้
ครับ
เอ้ย หิวข้าว
ครับ
นะคะ
เย่
มื้อนี้หมู่บ่อยู่แล้ว อือ หมู่ไปแล้ว ไปอีหลีแล้วบัดนี้
หน้าเหมือนคนไหม
มื้อนั้นน่ะหายอีหลีจ้ะ มื้อนั้นหาบ่เห็นเลย ที่แท้เพิ่นไปอยู่บ้านข้างข้างนั่นล่ะค่ะ
อืม
แต่ก็กลับมาเนาะ เพิ่นก็เลยว่า เออ อั่น ก็ ก็เลี้ยงนำกันจั่งซี้นะค่ะ คันอยู่ คันอยู่บ้านใกล้กัน ถ้าเลี้ยงก็คือเขาก็มาเล่นนำกันอยู่แล้วหั้นน่ะค่ะทุกคน
อ่ะคาปูมา ไปหยอกคาปูเลย
อืม แต่ถ้าเอาไป
ไปหยอกคาปูเลย
ไกลไกลอยู่ อยู่คนละหม้องจั่งซี้เพิ่นก็บ่เห็นกันเนาะ แต่ว่า อ่า อีกตัวหนึ่งตัวอิหยังเกาะ ลำไยก็มักลืมชื่อ ที่เอาไปมื้อนี้ล่ะค่ะ
คาปูมันลูก
เอาไปเป็น เป็น เอ่อ เป็นคุณหมอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาไปเลี้ยง
ขี้ดื้อประจำ
อยู่บางสะเลเพิ่นว่าจ้ะ เพิ่นสิถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่จ้ะทุกคน
ขี้ดื้อ
อืม คันคิดฮอดเราก็ค่อยไป ไปเล่นไปหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ไป เออ กินมะเขือไป
อืม อีกสองตัวนั้นก็ไปโคราชนะคะ
หนักที่สุดเลย
อยู่โคราช สองตัวแรกที่ไปน่ะค่ะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อืม แล้วก็
สองลูกเลย
เจ้า เอ่อ โอเลี้ยงนะคะ เจ้าโอเลี้ยงนี่ไปอยู่บางสะเลค่ะทุกคน
ครับปู
เบิ่งเพิ่น โอ๊ย เบิ่งพ่อเพิ่น <chuckles> พ่อเพิ่นเอาบักเขือ บักเขือคืนนะคะ <chuckles> บักเขือคืนให้หมา น้องหมากินนะ เบิ่งเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เล่นนำพ่อเพิ่นเดะค่ะนี่ พ่อเพิ่นก็พยายามแบบ
กิน
เออเล่นนำเนาะค่ะเนาะ
กินเลย กินเลย
ให้เพิ่นแบบว่า
เอออย่างงั้นมือพ่อ
บ่เหงาน่ะค่ะ พู้นน่ะ <chuckles> หมากินบักเขือคืนพู้นน่ะ พ่อเพิ่นก็มักหยอกมักหยอกค่ะนี่ อือ อือ เพิ่นก็แสนรู้เดะค่ะทุกคน <chuckles> เออ นี่ล่ะค่ะ เราแบบ เราเห็นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ
เออ ก็ผูกพันนะ เบิ่งแหน่ ยายก็ใจหายอยู่ค่ะทุกคนนี่ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นเดิ่น เดิ่นหม้องเพิ่นเล่นนะคะ ตรงนี้เดิ่นหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ลำไยก็เลิกงานก็หกโมงครึ่ง ลางเทื่อก็ฮอดนี่ก็เกือบทุ่มหนึ่งจั่งซี้น่ะค่ะ
มาแล้ว
อืม มันมืดเร็วเดะจ้ะ ทุกมื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่านะคะ ทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มแล้วค่ะตอนนี้นะคะ <chuckles> เบิ่งพ่อเพิ่น เฮ้ย เอาบักเขือ อั่น บักเขือคืนสองหน่วยมาให้หยอกกับหมา <chuckles> เบิ่งพู้นน่ะ
ไปเดินเดินเหมือนคน สองขาไป เดินสองขา อย่ากัดพ่อ อย่างับพ่อ
อื ประมาณทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มแล้วล่ะค่ะทุกคนนี่ ตอนนี้ นะคะ เอ้ย เริ่มละ เริ่ม เพิ่นเริ่ม อ่า เริ่มสดใสแล้วค่ะ เริ่มเล่นแล้วทีนี้ อืม เริ่มเล่นกับพ่อเพิ่นแล้ว <laughs> เริ่ม คัน คันเริ่มแกว่งหางแกว่งหยังแสดงว่าเพิ่นอารมณ์ดีแล้วค่ะทุกคนนี่ ถ้าเริ่มแกว่งหาง เริ่มเล่น เริ่มหยังนี่ก็โอเคแล้วค่ะ อืม ขนาดเรา เราแบบ เราเป็นคนเนาะค่ะเนาะ เราก็ยังใจหายจั่งซี้นะ อันนี้เพิ่นเป็นหมา เป็นสัตว์ เป็นหยังเพิ่นก็เล่นนำกันทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ กินข้าวหม้อเดียวกันเนาะ กินข้าวหม้อเดียวกัน กินข้าวชามเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพู้นนะ <laughs> ก็เฮ็ดให้เรามีความสุขเนาะค่ะเนาะ เห็นน้องหมาเล่นจั่งซี้ ก็ได้ผ่อนคลายค่ะ จากการที่เรามาเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานมาฮอดบ้านนะคะ ก็ได้มาเล่นกับน้องหมาที่น่ารักน่ารักเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นหมู่เป็นหยังเราไปจั่งซี้น่ะค่ะ อืม เบิ่งพู้น เบิ่งพ่อเพิ่น <laughs> พู้นน่ะ โอ้ เพิ่นเริ่มเล่นกับพ่อเพิ่นแล้วพู้นน่ะ เอาบักเขือ อั่น บักเขือคืนน่ะค่ะทุกคน บักเขือคืนไว้ใส่ตำบักหุ่งนั่น วางอยู่เตียงพ่อเพิ่น อั่น เอามาเล่นกับน้องหมาพู้นน่ะ <laughs> เอ้า เอ้า พู้นน่ะ เออ เล่นแล้ว เล่นกับพ่อเพิ่นแล้ว โอ๊ย ดีใจ อืม พู้นน่ะ นะคะ ก็จะเหลือเจ้าลาเต้นะคะ กะแล่งน้อยนะคะ กับคาปูนะคะ คาปูชิโน่นะคะ คาปูชิโน่ กะแล่งน้อยนะคะ แล้วก็ลาเต้นะคะเนาะ เหลือสามตัวค่ะ ณ ตอนนี้นะคะเนาะ ก็ค่อยเลี้ยงกันไปค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องมาอัปเดตว่าสุดท้ายแล้วสิเหลือจักตัวนะคะ <laughs> จากหกตัวค่ะ ไปแล้วสามตัวค่ะ อืม เป็นนะ <laughs> พ่อเพิ่นก็มักหยอกนะคะ เอ้ย กะแล่งน้อย อืม มื้อนี้เพิ่นได้กินข้าวอิ่มเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านเลี้ยง เอาข้าวให้กินอย่างหลายเลยค่ะมื้อนี้ อืม พู้นน่ะ สั่นหางดิกดิกแสดงว่าโอเค อารมณ์ดีแล้ว ใจดีแล้วนะคะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เราต้องคอยเล่นกับเพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นสิได้ บ่ได้รู้สึกว่าเหงาเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องคอยเล่นคอยหยังกับหมา อือ หยอกเพิ่นจั่งซี้น่ะค่ะ
มะเขืออันเดียวเลย
นี่ล่ะค่ะทุกคน ลำไยก็ได้มาอัปเดตหมาน้อยนะคะเนาะ อัปเดตทุกมื้อทุกมื้อ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อค่ะทุกคน ตอนแรกก็ว่าสิ สิบ่ถ่ายดอก เดี๋ยวมันสิถ่ายติดต่อกันน่ะนะคะ แต่ว่าบัดทีนี้ เอ่อ มีคนมาเอาพอดีค่ะทุกคน ก็เลย เออ ถ่ายเก็บบรรยากาศ ถ่ายเก็บไว้ท่าเบิ่ง ให้เจ้าของเบิ่งนำจั่งซี้น่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ เวลาเราคิดฮอดเราก็ได้มาย้อนเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะค่ะ เออ มาย้อนเบิ่งคลิป ก็ดีเดะเนาะค่ะเนาะ เออ เราได้ถ่ายจั่งซี้ไว้ เวลา มันก็เป็นข้อดีอีก อย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราคิดฮอดอิหยังซี้ เราถ่ายเป็นวิดีโอไว้ เออ เราก็ได้มาเบิ่งเป็นวิดีโอจั่งซี้น่ะค่ะ เออ มันก็มีความสุขนะคะเนาะ ลำไยก็ถ่ายแบ่งปันให้ทุกคนได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ อืม หมาน้อย รักค่ะ รักหมาเลยค่ะตอนนี้ รักรัก นะคะ อืม พ่อเพิ่นแฮ่งคัก พ่อเพิ่นนี่แฮ่งรักแรงแบบ เอ้ย ฟ้าวมาฮอดนี่ฟ้าวหากับข้าวหาหยังให้หมากินก่อนหมู่อันดับแรกเลยค่ะ คันมาเฮ็ดงานจั่งซี้ นะคะ หลังจากเลิกงานแล้วก็ฟ้าวมาบ้านเลยค่ะ แล้วก็ฟ้าวมาหาข้าวให้หมาให้หยังกินเลย ยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้านะคะ ตื่นแต่เช้านะคะ ฟ้าวหาข้าวให้หมากินนะคะ พอหาข้าวให้หมากินแล้วก็ค่อยเฮ็ดให้คนกินนะคะทุกคน <chuckles> ปกติเขาสิแบบ เออ เฮ็ดอาหารการกินให้คนกินก่อนนะคะ ค่อยให้หมากิน แต่อันนี้บ่ค่ะ ให้หมากินอิ่มซะก่อนคนจั่งกินนะคะเนาะ รักคักหลาย โอ๊ย นะ เบิ่งพู้นเพิ่นแฮ่นไอ้บักเขือ <chuckles> แฮ่นบักเขือคืนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะ ที่อ้ายเพิ่นเฮ็ดแนวกินไว้นะคะเนาะ เออ เพิ่นถ่ายไว้นะ ยายก็เลยเอามารวมกับคลิปนี้เลยค่ะนี่ นี่ค่ะเพิ่นก็เฮ็ด เอ่อ ทอดปลาหมึกแห้งนะคะเนาะ กับทอดไอ้หมูสามชั้นนะคะ เป็นหนังนะคะ กินกับส้มตำนะคะทุกคน นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารของลำไยเนาะค่ะเนาะ ก็กินแต่แนวเดียวเลยค่ะ กินแต่ของประมาณนี้แหละค่ะ มื้อนี้ก็จะมีปลาหมึกแห้งนะคะ หมูสามชั้นทอดกับส้มตำนะคะ อืม แล้วก็ข้าวเหนียวแค่นั้นล่ะค่ะ กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ อาหารตอนเย็น ตำบักหุ่งเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ร้านป่าสงบคือเก่าค่ะทุกคน <chuckles> นะคะ นี่แหละค่ะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ลำไยก็เอามาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เออ ถ่ายบรรยากาศนะคะ มื้อหมาเพิ่นมีคนรับไปเลี้ยงอุปการะอีกหนึ่งตัวนะคะเนาะ ค่ะ ลำไยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ